กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกันในการลงนาม MOU กับสมาคมโรงพยาบาลเอกชน สุขกาย สบายกระเป๋าเปิดราคายาลดค่าครองชีพปีละ สามหมื่น ล้านบาทค่ะ รัฐบาลได้มีการเดินหน้าโครงการสุขกาย สบายกระเป๋า ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบาย Quick Big Win นะคะ เพื่อที่จะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชน โดยกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกันลงนาม MOU กับสมาคมโรงพยาบาลเอกชน เปิดเผยรายการแล้วก็ราคายาให้กับประชาชนสามารถที่จะตัดสินใจเลือกซื้อจากร้านภายนอกหรือว่าร้านภายในโรงพยาบาลก็ได้ โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นสักขีพยานในพิธีก็กล่าวนะคะว่าโครงการนี้จะช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ได้มากยิ่งขึ้น ลดความแออัดในโรงพยาบาลรัฐ และก็เพิ่มทางเลือกในการรักษา พร้อมกับผลักดันบริการเทเลฟาร์มาซีนะคะให้เข้าถึงง่ายได้มากยิ่งขึ้น ขณะที่ทางโรงพยาบาลเอกชนกว่า สามร้อย แห่ง และก็ร้านขายยากว่า สามพันสี่ร้อย แห่ง ก็มาเข้าร่วมโครงการ คาดว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประชาชนได้กว่า สามหมื่น ล้านบาทต่อปี และจะเป็นการยกระดับระบบสาธารณสุขของไทยให้โปร่งใสและเท่าเทียมได้มากยิ่งขึ้นค่ะ